สถานที่เลี้ยงผึ้งบ้านนายางเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบาง
อีกแล้วเนาะ ตอนนี้พวกเราก็ได้โอกาสได้เวลาที่จะตามล่าหาเบิ่งสถานที่เพิ่นเลี้ยงผึ้งมาหลายฟ้าหลายปีเนาะ เดี๋ยวพวกเราจะไปเบิ่งนำกันว่ามันเป็นจั่งใด สถานที่เพิ่นเลี้ยงแบบใด วิธีการเลี้ยงแบบใด ผสมผสานกันแนวใดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสถานที่เลี้ยงผึ้งของเพิ่นแนวใด เพิ่นได้เฮ็ดรีสอร์ทให้ผึ้งอยู่แนวใดเนาะ ก็น่าสนใจอยู่เดะ ถือว่าเป็นวิธีแบบดั้งเดิม วิธีแบบ อ่า โบราณหน่อยหนึ่งหั้นนะ แต่ว่าก็ได้ผลดี
เดือนปลายสามเดือนแล้วซะเนาะมาตั้งโอ้นี่เห็นแล้วว่ามันเข้าบ่ลุ้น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 เอามีกาแฟพร้อมอยู่นี่
นี่เหรอวะ
ปลูกกาแฟก็ได้ตัวนี่
ต้นกาแฟอยู่นี่
โอ้ ควายก็
โอ้ยังบ่เข้า
วางเลียว
มันมายามซื่อๆเออนี่นี่เข้าเลยเด้
โอ้
พอแล้วมาแล้ว
ทำมีลายเมหน่อยเม
โอ้มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
มันบ่มีลายแม่
อืม
เอาไปสิบ่กัดบ่มันมันบ่ขี้เงิน
มันมันก็มีอันน่ะโกนขึ้นบ่ขึ้นนั่นบ่
เออมีอ๋อ
นี่
นี่คนนี่ก็พี่ไก่ฮอดบอนยกเป๋ได้คนนี่นะ
คนนี่ลายบ่
เต็มอืมฮอดบอนยกเป๋
ปีกายเต็มเลยเห็นบ่
อืมพี่นี่ยังบ่เข้าตื้อ
คนนี้ได้ประมาณหกเจ็ดลิตรอันนี้เนาะ
อืม
เอาคนนี้ยังบ่เข้าบ่
บ่เข้าตื้อปีไก่เขาจนติมในจนติม
ปีนี้ยังบ่ทันมาอืมตามล่าหากวนผึ้งผึ้งธรรมชาติแต่กวนแปลงเองเนาะเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละผึ้งแถวนี้มันจะกินยางกินยาสูบคักคักคักบอลเลี้ยงผึ้งเพิ่นนะเฮ็ดรีสอร์ทให้ผึ้งอยู่นี่นะโอ้ธรรมดาธรรมดา
เมื่อนั้นเครื่องใหญ่กว่านี้เดี๋ยวแปลงสร้างแปลงใหญ่
โอ้โอ้นี่นี่นี่
อันนี้ต้นยาแข็งด้วยเนี่ย
อืมคือยาเสียน
นี่นี่เห็นแล้ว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 โอ้ตัวนี้ยังบ่ทันเข้าเทื่อเพิ่นจกแล้วยังแต่ว่ายังบ่ทันเข้าตัวนี้ก็บ่เข้าเทื่อว่ะ
อืมเขาคน
โอ้โอ้โอ้คือเอาไปหลีอยู่ในหั่น
อืมเอาไปทางไหนวะเนี่ย
เอาไว้ทางในมันหูใช่เนาะ
เอาที่หูมันเวียนนี่
โอ้นี่เอากวนผึ้งไว้ทางในเฮือนมันก็เข้าไปนี่เลยนี่กวนผึ้งผู้นี้ถือว่าเป็นอันเจ้ากกเจ้าเราผู้ริเริ่มการเลี้ยงผึ้งสืบต่อมาสมัยตะกี้พุ่นแหละจนฮอดปัจจุบันนี้มีมีทั้งหมดจักกวนปีนี้มีจักกวนก็
เข้าไป
ปีนี้มีสาวไปเข้าครึ่งนึงแล้วเนาะ
อืมเขาเจ็ดเปียดคนแล้ว
โอ้ตัวนี้เข้าลายได้นี่
อืมคน
เออโอ้ตัวนี้ก็เข้าแล้วบ่
นี่นี่เขา ตัวนี้บ่เข้า
โอ้ตัวนี้ก็เข้าแล้วเนาะ
ยัง
มันบ่แม่นทีมเก่าบ่ทีมใหม่มาวันนี้
เก่า ที่เก่าคน
แม่เก่ามันมาว่ะ
อืมนี่มันจุจุเก่า
โอ้มันมันจือบอนเนาะ
อืม
โอ
เรื่องเจ้าเดี๋ยวนี้เขาบอกลายเด้อเขาอันเด็ดออก
้ แดดออกแล้วมันออกมา
แดดอุ่นเรื่องเขาเข้าลายออกลายนะ เขาเข้าออกเขาออกว่าออกมุดมุดเข้ามุดมุดแหละ
มันออกมาพิงแดด
อืมก็ออกไปลวกไปกว่าเดี๋ยวยัง
ซอกไปซอกกินเนาะ
อืมอันยังเจ้าจีก็บอกลายมาในตัว
เบิ่งก้นผึ้งที่บ้านห้วยหาอันนี้เพิ่นหาก็เริ่มหาก็เริ่มเฮ็ดได้นี่หาเข้าแล้วแม่นบ่ป้อเข้าบ่ก็หลายเอามาใส่อีกแม่มาใส่อีกแม่ปีกายมันก็เข้าบ่
อ๋อ
จักจักเดือนแล้วมันเข้านี่
เขาจะปิดกายมันบ่จกมัน
โอ้ปีกายได้จักยังบ่จกว่ะ
มันมาเข้าหลานนะ
เอาจกแม่จกบ่แล้วแล้วสักยามจกบ่
อ้าวมันมีไหนมันมีน้ำ
เปิดเบิ่งแล้วว่ะ
อืมเปิดเบิ่ง
เออบ่มีน้ำบ่
มันบ่มีน้ำหลายยามนี้มันอยากจกถึงเดือนสี่อยู่
อืม เอออดโอ้โอ้อีกสามเดือนอีกสามเดือนบ่ได้จกละอืม
ตั้งปีไหนก็บ่เข้าปีนี้
ตัวนี้ก็เริ่มเข้าแล้วเนาะหาก็เข้าวางอาทิตย์ก่อนนี่ตี้นี่เริ่มเข้ามันกำลังซอกแม่พันธุ์
ปีนี้มันเข้ากัน
เอาตัวทางหน้าบ่
นี่ก็เข้านั่นก็เข้า
โอ้อันนี้ลี่อยู่ในเฮือนเลยเดี๋ยวสิขึ้น
บ่ทางหน้าก็เข้าแล้วเด้
นี่ก็เข้าแล้ว
เออ
พอมามือนั้นจะได้เข้าที่นี้
เข้าแล้วเด้หันแล้วเด้
เนี่ยอันนี้เราเฮ็ดแบบ
นี่นะเข้าได้
เข้าแล้วหันแล้วนี่เด้
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มันเข้าทางในเลยเด้เด้เห็นบ่
เออเข้าแล้วเนาะ
เข้าแล้วเด้เนี่ยไอ้อันนี้ก็เข้าแล้ว
โอ้ที่ครบเลยนี่แปลงเพิ่มแม่แปลงเพิ่มแม่
มาเข้าสักโกนล่ะนั่นอยู่หันทางหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโกนแล้วเด้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มมาแล้วนี่เริ่มมาแล้ว
เข้าห้าโกนแล้ว
หกคนเจ็ดคนอยู่เฮิรน
เจ็ดโกนโกนที่เจ็ดเหรอเออนี่เป็นแก๊ส
อืมเก็ด
เอาแก๊สมาเห็ดมันก็อยู่คือกันเนาะ
เก็ดลูกปืนเตะ
กับลูกปืนสมัยสงครามคนนั้น
สมัยสงคราม <laughs>
แสดงว่าโกนผึ้งนี่ได้มีประวัติศาสตร์มาบ่แม่นน้อยๆตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
แก๊สลูกปืนวะ
อืมเก็ดลูกปืนเตะสมัยสงครามคนเดียว
แก๊สลูกปืนเด้อยังแก๊สยังหุบเอามา
มาซ้อมเปียง
ติดมาตาบเอาขี้ควายมาตาบอีกตัวนี้หากเข้าได้บ่ฮอดเดือนเด้อตอนนี้เพิ่นว่ามันผึ้งเนื้อแท้มันจะเข้าทางนอกสามหนึ่งโกนสองสามสี่ห้าโอ้เพิ่นเอาไว้แบบนี้เลยนี่โอ้นี่ ทางในนี่ก็เป็นบ่อนวางเครื่องได้สบายเลย ทางนอก นี่ <laughs> โอ้เฮ็ดแบบนี้ก็ดีเนาะบ่มีไผกล้ามาลักแล้วอันนี้เฮือนเลี้ยงผึ้งเนาะทางในเพิ่นมีหกเจ็ดโกนผึ้งเอาโกนผึ้งไว้ในเฮือน แต่ว่าเพิ่นเจาะรูเจาะรูเห็นบ่เห็นบ่รูดำๆสองรูทางนี้ด้านนี้จะมีสามด้านเบื้องนั้นมีสามอีกด้านอีกทางข้างหนึ่งมีอีกสองทั้งหมดมีเป็นสิบโกนอยู่ในเฮือนหลังนี้โอ้ถือว่าการเลี้ยงแบบบ่คือไผบ่มีไผคืออยู่ในเฮือนหลังนี้อยู่ในเถียงนาเพิ่นนี่แหละทางในจะเป็นบ่อนไว้เครื่องทางนอกก็จะเป็นโกนเจาะรูให้ผึ้งเข้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวิธีการ innovate แบบหนึ่ง
แล้วก็ลูกมันก็ตายหมดมันเฮาจกมัน
โอ้เกินมันยังอย่างก็ตายที
นี่มันก็บ่มีตัวอัน
จุใหญ่เลย
แพร่แพร่หลาย
<laughs>
เฮาสิบ่ปะไว้โกนหนึ่งให้มันอันน่ะ
เออมันอยู
ให้มันอยู่ให้มันแพร่นะ
่จน หมด ทุกตัวเนาะ
เออให้มันอยู่
เออสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โต
ตอนนี้กำลังมาเบิ่งโกนผึ้งอยู่บ้านห้วยห้านี่ต้นตำรับกวนเลี้ยงเลี้ยงผึ้งบ้านห้วยห้าชนเผ่าไทลื้อของพวกเฮาเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่หลายสิบปีแล้วเด้แต่ว่าพวกเฮาก็บ่ได้มาจักเทื่ออันนี้เป็นครั้งทำอิฐนี่เพิ่น
เขา นี่ก็อีปูเปียงเปียงคือลูกเคยลงที่หน้าลูกเคยลงนี่
เลี้ยง โอ้อันนี้ อันนี้ข้างหน้าลูกเคยเพิ่นเนาะเอามันยังบ่เข้าเลยนี่เนาะ
ว่าเขาเจอ
โอ้เอาขี้ควายบ่ใส่อันนั้นมัน
ที่คล้ายล่าง
ขี้ควายล่างเนาะอยู่นี่มีจักโกนหั่น
สามคน
มีสามโกนอันโกนนั่นมันเอาไว้แบบไก่คนพอตี้บ่
ต้อง สองคน นี่
โกนตัวที่ว่าบ่เข้าหั่นนะ
นะ ไก่พี่ไก่เขาบอกอะไรว่ามีคนพี่ไก่นี่สอง
โอ้แม่นบ่ โอ้อยู่นี่
เขาก็คนเดียวคนนั้นก็เอาเขาเดิน
โอ้ นี่นี่นี่ บ่เฮ็ดเป็นฐานเป็นฐานบ่เฮ็ดเป็นโกนโกโลโกนซิวะ
ในแต่ละปีทุกๆปีเพิ่นจะจกเอาน้ำผึ้งประมาณเดือนสามหาเดือนสี่หาเดือนห้าเนาะก่อนปีใหม่ลาวหรือว่าหลังปีใหม่ลาวถ้าหากว่าประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วก็จะเฮ็ดให้น้ำผึ้งมีน้ำหลายฉะนั้นผู้ใดถ้าผู้ใดสนใจต้องการน้ำผึ้งเดือนห้าก็สามารถติดต่อหาพวกเราได้เนาะประมาณห้าร้อยอ่ามิลลิกรัมนี่พวกเราก็ขายประมาณเจ็ดสิบแปดสิบพันกีบนี่แหละถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อพวกเราเนาะน้ำผึ้งจากโกนจากป่าจากดงแท้ๆเนาะพวกเราบ่ได้มีการส่วนผสมอิหยังซึ่งว่าเป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์ชาวบ้านอีหลีนี่ข้าพเจ้าก็อยากเป็นตัวแทนในการแบ่งปันตัวนี้ให้แก่ทุกคนที่ต้องการเจ้า